ทวาทสกะ หมวด 12 กรรม 12 อธิบาย กรรมคือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม แต่ในที่นี้หมายถึงกรรมประเภทต่างๆ พร้อมกับการให้ผลของกรรมเหล่านั้น หมวดที่ 1 กรรมให้ผลตามคราว คือกำหนดเวลาที่จะให้ผล 1. ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมให้ผลในปัจจุบัน คือในภพนี้ 2. อุปปัชชะเวทนียกรรม กรรมให้ผลในภพที่จะไปเกิด คือในภพหน้า 3. อปราประเวทนียกรรม กรรมให้ผลในภพต่อๆไป 4. อโหสิกรรม กรรมเลิกให้ผล ไม่มีผลอีก หมวดที่ 2 กรรมให้ผลตามกิจ คือตามหน้าที่ของตนของตน 5. ชนกกรรม กรรมแต่งให้เกิด กรรมที่เป็นตัวนำไปเกิด 6. อุปถัมภกกรรม กรรมสนับสนุน กรรมที่เข้าช่วยสนับสนุนหรือซ้ำเติมต่อจากชนกกรรม 7. อุปปีรกกรรม กรรมบีบคั้น กรรมที่มาให้ผลบีบคั้น ผลแห่งชนกกรรม และอุปถัมภกกรรมนั้นให้แปรเปลี่ยนทุเลาลงไป บั่นทอนวิบากมิให้เป็นไปได้นาน 8. อุปฆาตกกรรม กรรมตัดรอน กรรมที่แรงฝ่ายตรงข้ามกับชนกกรรม และอุปถัมภกกรรม เข้าตัดรอนการให้ผลของกรรมสองอย่างนั้นให้ขาดไปเสียทีเดียว เช่น เกิดในสกุลสูง มั่งคั่ง แต่อายุสั้น หมวดที่ 3 กรรมให้ผลตามลำดับ คือตามความหนักเบาของกรรมนั้น 4. ครุกรรม กรรมหนักให้ผลก่อนได้แก่ สมาบัติ 8 หรืออนันตริยกรรม 2. พหุรกรรม กรรมที่ทำมากหรือกรรมทำจนชิน ให้ผลรองจากครุกรรม 11. อาสันนกรรม กรรมจวนเจียนหรือกรรมใกล้ตาย คือกรรมทำเมื่อจวนจะตายจับใจอยู่ใหม่ๆ 12. กตัตตากรรม กรรมสักว่าทำ กรรมที่ทำไว้ด้วยเจตนาอันอ่อน หรือมิใช่เจตนาอย่างนั้นโดยตรง ต่อเมื่อไม่มีกรรมอื่นให้ผลแล้ว กรรมนี้จึงจะให้ผล อธิบาย 1. ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ท่านกล่าวไว้ว่า เป็นกรรมที่ทำลงไปแล้ว ถือว่าเป็นกรรมรุนแรง เป็นกรรมให้ผลทันตาเห็น ผู้กระทำย่อมได้รับผลกรรมในอัตภาพนี้เลย แต่เมื่อตายไปแล้วถึงคราวให้ผล กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรม 2. อุปัชชเวทนียกรรม เป็นกรรมที่ไม่ค่อยรุนแรง เบากว่ากรรมข้อที่หนึ่ง กรรมนั้นจักให้ผลก็ต่อเมื่อ ผู้ทำไปเกิดในภพเป็นลำดับ พ้นจากภพนั้นก็เป็นอโหสิกรรม 3. อปราประเวทนียกรรม เป็นกรรมที่เบากว่ากรรมทั้งสองข้อ แต่จักให้ผลก็ต่อเมื่อพ้นจากภพหน้าแล้ว แต่เมื่อกรรมนั้นได้ช่องเมื่อใด ย่อมจะให้ผลเมื่อนั้น 4. อโหสิกรรม เป็นกรรมที่เลิกให้ผลแล้ว เปรียบเหมือนลูกบอลที่ถูกเตะไปจนหมดแรงส่ง จึงหยุดอยู่กับที่ไม่กลิ้งต่อไป 5. ชนกกรรม หมายถึงกรรมที่ผู้ทำทำให้เคลื่อนไปจากภพหนึ่ง ให้ไปเกิดหรือไปปฏิสนธิอีกภพหนึ่ง 6. อุปถัมภกกรรม เป็นกรรมที่ไม่อาจแต่งปฏิสนธิเองได้ แต่จะเป็นกรรมที่คอยช่วยสนับสนุนกรรมอื่นที่แต่งปฏิสนธิได้เอง กรรมข้อนี้มีส่วนช่วยชนกกรรมมาก ถ้าช่วยสนับสนุนในทางที่ดีก็เป็นกุศล ถ้าช่วยข้างไม่ดีก็เป็นอกุศล 7. อุปปีรกกรรม เป็นกรรมที่คอยเป็นปฏิปักษ์ต่อกรรมทั้งสองข้อ เมื่อชนกกรรมแต่งปฏิสนธิแล้ว ก็เข้าบีบคั้นผลของชนกกรรมไม่ให้ผลิตผลเต็มที่ ถ้าชนกกรรมเป็นฝ่ายกุศล แต่งปฏิสนธิข้างดี กรรมนี้ก็เข้าไปบีบคั้นให้ทุรพล คือมัวหมองลงนั่นเอง ถ้าชนกกรรมเป็นอกุศล แต่งปฏิสนธิข้างเลว กรรมนี้ก็เข้าไปกีดกันให้กรรมนั้นทุเราเบาบางลง คือให้ดีขึ้น 8. อุปฆาตกกรรม ถือว่าเป็นกรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อชนกกรรม และอุปถัมภกกรรม คือเข้าไปตัดรอนอำนาจต่างๆของกรรมทั้งสองให้หมดไป แต่เข้าไปทำหน้าที่คือให้ผลแทนที่เสียเอง 9. ครุกรรม จัดว่าเป็นกรรมที่หนักที่สุดในบรรดากรรมทั้งหลาย ถ้าเป็นฝ่ายอกุศลได้แก่ อนันตริยกรรม5 แต่ถ้าเป็นฝ่ายกุศลได้แก่สมาบัติ8 กรรมทั้งสองฝ่ายนี้เป็นกรรมที่จะให้ผลก่อนกรรมอื่นๆทั้งหมด 10. พหุรกรรม หรืออาจินกรรม หมายถึงกรรมที่บุคคลนั้นๆเคยทำหรือประพฤติมาเป็นประจำ คือทำจนเคยชินเป็นนิสัย กรรมข้อนี้เมื่อครุกรรมไม่มี ย่อมจะให้ผลก่อนกรรมทั้งหลาย คือมีผลหรือความรุนแรงรองลงมาจากครุกรรมนั่นเอง 11. อาสันนกรรม เป็นกรรมที่ทำไว้ก่อนจะตาย หรือจวนเจียนก่อนตาย คือให้ผลก่อนจะตายนั่นเอง ถึงแม้ว่ากรรมนี้จะมีผลเบาบางอย่างไรก็ตาม ก็ย่อมจะให้ผลแก่ผู้นั้นก่อนจะตายแน่นอน เปรียบเหมือนเงาของบุคคลผู้เดินไป ย่อมติดตามบุคคลนั้นไปทุกหนทุกแห่งฉันใด กรรมข้อนี้ก็ให้ผลฉันนั้นเหมือนกัน 12. กตัตตากรรม หรือกตัตตาวาปนกรรม หมายถึงกรรมที่บุคคลทำลงไปด้วยความไม่รู้ คือไม่มีเจตนาที่จะทำกรรมนั้นๆ คือจะเข้าลักษณะทำลงไปด้วยความประมาทเลินเล่อของผู้กระทำ เมื่อถึงคราวที่กรรมนี้จะให้ผลแก่ผู้กระทำ ย่อมให้ผลพอประมาณ คือพอดีพอร้าย ไม่ค่อยจะรุนแรง เพราะทำลงไปโดยไม่รู้ ไม่มีเจตนา แต่ก็มีผลเหมือนกัน แนวคำถามคำตอบ ถาม 1. กรรม 12 คืออะไรบ้าง ให้ผลต่างกันอย่างไร จงตอบตามหมวด ตอบ คือทิฏฐธรรมเวทนียกรรม 1 อุปัชชเวทนียกรรม 1 อัปราประเวทนียกรรม 1 อโหสิกรรม 1 รวมสี่นี้เป็นหมวดที่ 1 ให้ผลตามคราว ชนกกรรม 1 อุปถัมภกกรรม 1 อุปปีรกกรรม 1 อุปคาตกกรรม 1 รวมสี่นี้เป็นหมวดที่ 2 ให้ผลตามกิจ ครุกรรม 1 พหุรกรรม 1 อาสันนกรรม 1 กตัตตากรรม 1 รวมสี่นี้เป็นหมวดที่ 3 ให้ผลตามลำดับต่างกันอย่างนี้ ถาม 2. กรรมที่ 12 ได้แก่กรรมทำอย่างไร มีผลเป็นไฉน มิผิดจากบาลีในพระสูตร เจตนาหังภิกขเววดามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม ไปดอกหรือ ถ้าเช่นนั้นท่านบัญญัติกรรมนี้ไว้ทำไม มีอุทาหรณ์อย่างไรบ้างหรือเปล่า จงแสดงตามหลัก ตอบ ได้แก่กรรมที่ทำโดยไม่จงใจ เรียกว่ากตัตตากรรม หรือกตัตตาวาปนกรรม เมื่อกรรมอื่นไม่มี กรรมนี้จึงให้ผล และผลอันกรรมนี้ให้เป็นแต่พอดีพอร้าย ดุจลูกศรอันคนบ้ายิง ผิดจากพระบาลีนั้นๆ ที่ท่านบัญญัติไว้ เพราะผลอาจมีได้จริงตามนี้ อุทาหรณ์ในทางวินัยเช่น ภิกษุไม่จงใจ แต่ฝืนทำการล่วงสิกขาบท ถูกปรับอาบัติก็มี อาบัติประเภทนี้เรียกว่าอจิตตกะ ถาม 3. กรรมเช่นไรเรียกว่ากรรมหนัก จงแจงชื่อกรรมมาให้ทราบ ทั้งในฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศล ตอบ กรรมอันหนักที่สุดกว่ากรรมอื่นๆในฝ่ายกุศลได้แก่สมาบัติ 8 ในฝ่ายอกุศลได้แก่อนันตริยกรรม ถาม 4. บรรดากรรม 12 เฉพาะกรรมที่ปรากฏชื่อใช้อักษรออ่างนำหน้าคืออะไรบ้าง ให้ผลต่างกันอย่างไร จงแสดงตามหมวด ตอบ กรรมที่ปรากฏชื่อใช้อักษรออ่างนำหน้านั้น คือ 1. อุปัชชเวทนียกรรม 2. อัปปราประเวทนียกรรม 3. อโหสิกรรม รวมทั้งสามนี้เป็นหมวดที่หนึ่งให้ผลตามคราว 1. อุปัฏฐัมภกกรรม 2. อุปปีรกกรรม 3. อุปฆาตกกรรม รวมทั้งสามนี้เป็นหมวดที่สองให้ผลตามกิจ 1. อาสันนกกรรม รวมหนึ่งนี้เป็นหมวดที่สามให้ผลตามลำดับฉะนั้น ถาม 5. ชนกกรรมกับอุปถัมภกกรรมเกี่ยวเนื่องกันอย่างไร อธิบายพอเข้าใจ ตอบ ชนกกรรมคือกรรมแต่งให้เกิด มีหน้าที่เพียงทำผู้ทำให้เคลื่อนจากภพหนึ่ง ให้ไปถือปฏิสนธิในภพอื่นเท่านั้น อุปถัมภกกรรม คือกรรมสนับสนุนทำหน้าที่ต่อไป เปรียบเหมือนแม่นมเลี้ยงทารกอันคนอื่นให้เกิดแล้วฉะนั้น ถ้าชนกกรรมเป็นกุศลแต่งปฏิสนธิข้างดี อุปถัมภกกรรมก็สนับสนุนให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ได้ในคำว่าโชติ โชติปรายโน รุ่งเรืองมาแล้ว รุ่งเรืองไปภายหน้า ถ้าชนกกรรมเป็นอกุศล แต่งปฏิสนธิข้างเลว อุปถัมภกกรรมก็ซ้ำเติมให้หนักลง ได้ในคำว่าตะโม ตมปรายโน มืดมาแล้วก็มืดไปภายหน้า จบหมวดทวาทสกะ